สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวค่ะ มื้อนี้แม่ทองสิพามายามปลาลีเด้อค่ะเด้อ ฝนมันตกแฮงค่ะพี่น้อง ปลาลงลี แม่ทองสิเอามาหมกค่ะพี่น้อง เห็นบ่ ปลาเข็งค่ะ ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาค่อน้อยพี่น้อง แล้วแม่ทองสิพามาเบิ่งอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ มันสิตรงไว้จังซี่ โอ้ย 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 แม่ทองตกน้ำแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ เมื่อวานนี่ตกแฮงค่ะ เมื่อวานนี่ เมื่อวานตกแฮงกว่านี้ค่ะ ตกแฮงแล้วก็ปลากะหลายกว่านี้ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย แม่ทองก็ต้องถือกล้อง ถือกล้องเลยล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ พยายามปลาไปหมกค่ะ นี่ นี่ค่ะพี่น้อง คันแทแม่ทองก็ขาดคือกันเด้พี่น้อง เดี๋ยวแม่ทองสิพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งคันแทนาแม่ทองขาดเนาะ บ่ทันได้เลือกค่ะ ปลาลงดีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวค่ะ มายามปลาลีพี่น้อง มายามปลาลีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้า คือสั่นแท้เนาะคลิป แม่ทองค่ะ อีกแปลงหนึ่งค่ะ อีกแปลงหนึ่งเป็นนาโคกของแม่ทองค่ะ เอาจั่งซี้ล่ะค่ะ เอาถุงขะแยงเขียวดักไว้ นี่ค่ะ มันก็แล่น มันเพลินน้ำค่ะพี่น้อง มันเพลินน้ำ มันก็แล่นลงมานี่ เห็นบ่ แม่ทองบ่ได้ตักดอกค่ะ ต้องถือกล้องเลยค่ะเด้อ ต้องย้านกล้องตกน้ำพี่น้อง นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวค่ะ เห็นบ่ค่ะ จับยากค่ะพี่น้อง มีผู้ถือกล้องให้ นี่ค่ะ เอาตักมาไว้อีกแปะ อีกหม่องหนึ่งค่ะ โอ้ย จะมันยากนำกล้องเนาะพี่น้องเนาะ เอาอันนี้เข้าอีกก่อน แม่ทองอันกล้องก่อนค่ะ เกะกะนำกล้องค่ะพี่น้อง ว่าสิใส่ขาตั้งกล้องตั้ง เกะกะค่ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวค่ะ เดี๋ยวแม่ทองสิตักใส่กะคุผักเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวค่ะ มาเอาปลามาหมกค่ะพี่น้อง หมกปลาน้อยค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อ สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวรอคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ